โรได้แก่บิ๊กจับยาด้วยนะมึง มีมีมเขียนฟังไฟ
กระทงยุค สี่จุดศูนย์ ไปแล้วไปแล้ว
บิ๊กบิ๊กผสมน้ำ
ทูขันกระทงนี่บ่จมขอให้กูสวยตลอดชีวิตเลยเด้อ
ไปค่ะ
ไปลูกสาวแม่ ยัดเอา ลูกสาว
เอาก็เป็นสั้นเอาก็เป็นสั้นตัวนี้
กูมาสวยตี กูมาสวยตีเอา
สิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ครับ
ติดงาน สิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวงวันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง
บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายวันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอ อยลอยกระทง
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยวันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวงรำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง
บุญจะ
ไม่รู้ว่าเขาอยู่สูงเพียงใดที่ไม่รู้ก็ไม่เคยขึ้นไปบนนั้น
ดึกลงไปได้เปลี่ยนไป มึงโจก่อนมึงโจก่อนหาหัวมึง อะไรวะ หนึ่ง ไปได้ได้ดิ สอง โอ้ยเสียวกูดวงเฮ้ยอ่ะหาขัวไอ้ได้ได้ได้หาขัวมึงหนึ่งสอง โอ้โห